สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ Healthy Friday เรื่องราวในวันนี้นะครับพี่ต้น
Healthy Friday ครับ
ผมขอนำเสนอเอง
ครับ
ด้วยความภาคภูมิใจ
ครับ
คุณผู้ชมคงเคยจำได้นะครับว่ารายการของเรา Healthy Friday
ครับ
เคยนำเสนอการออกกำลังกายที่ร่วมกันระหว่างคุณแม่กับคุณลูก ซึ่งในวันนั้นลูกได้พัฒนาการในเรื่องของสมองและก็ส่วนสูง
ครับ
และรอยยิ้มความสุขของคุณลูกไป
ครับ
และนอกไปกว่านั้นแม่กอดลูกลูกกอดแม่มันแสดงถึงความรักความผูกพันที่มีมาจากสายใยแห่งความรักระหว่างแม่และลูก
ตกลงที่พร่ำเพ้อมานานเนี่ยคือจะอะไรยังไง
เอาตรงๆเหรอเอาตรงๆไม่ต้องชักไปนั้นบ้างฮะ
หมดเลย นี่ไปละ10 นาทีเนี่ย
เกินไป
เอาแล้ว
ไม่ต้องอ้อมค้อมนะ คือว่า
ครับ
พี่ต้นครับ
อ๋อ
ถือว่าน้องขอร้อง
อืม
อยากพี่ต้นคิดการออกกำลังกายระหว่างพ่อกับลูก
อืม
ได้ป่ะครับ
เฮ้ยก็ไม่เห็นจะยากเลย
จริงป่ะ
จริง
ได้เหรอพี่
เออ
สุดยอดเลย
อืม
งั้นขอเพิ่มโจทย์นิดนึง
ครับ
ลูกจะได้พัฒนาการสมองส่วนสูงความสุข
อ่าฮะ อือฮึ
และพ่อได้กล้ามเนื้อและระบบหัวใจด้วย ได้ไหมพี่
อ้าว ก็ยิ่งไม่ยากใหญ่เลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริง
สุดยอดวันนี้เติมเต็มวันนี้เติมเต็มเราเตรียมไว้แล้วสำหรับคุณพ่อที่รักสุขภาพชอบการออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ
อ่า อือฮึ
มาพร้อมกับลูกสาวที่แสนน่ารักเป็นลูกแฝดด้วย
อ่า
ดูซิว่าการออกกำลังกายของเราจะตอบโจทย์เติมเต็มเข้าหรือไม่ไปพบเขากันเลยครับ และแขกรับเชิญของเรานะครับคุณป๊อกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บ๊วยครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดี
แล้วก็
ครับ
ครับ
มีสองสาวด้วยชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
ปากค่ะ
ป่านค่ะ
ปานกับ
ปิ่นค่ะ
ปิน
อ๋อปานกับปิ่นเลย
อายุกี่ขวบแล้วคะลูก
7 ขวบค่ะ
7 ขวบเท่ากันเลยเฮ้ยบังเอิญน่ะ
เท่ากันเลย
ไม่เท่าได้ยังไงก็เป็นฝาแฝดกันนะครับแล้วคุณป๊อกเองใส่ใจในเรื่องของให้ลูกออกกำลังกายไหมครับ
เออฝาแฝด ใส่ใจครับพยายามจะชวนเขาออกกำลังกายอยู่
ทำไมครับทำไมถึงสนใจว่าให้เด็กออกกำลังกายเพราะอะไรครับ
อยากให้ลูกมีสุขภาพที่แข็งแรงครับ
ว้าวและที่สำคัญคือพัฒนาการด้วย
ใช่ครับ
และได้ข่าวว่ามีความสามารถใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
น้องปิงน้องปานความสามารถคือ
มีความสามารถอะไรครับ
มีหน้าที่
ยิมนาสติก
ยิมนาสติก
โอ้โห
ขอดูหน่อยสิลูกหน่อยขอดูหน่อย
อ้าวโชว์หน่อยครับโชว์
ไหน
เก่งมากอ๋อยัง โอ้
โอ้โห อ๋อ
ว้า ว
อ่า
แล้วทางนี้ครับเทควันโดเหรออ๋ออ่ะโชว์เทควันโดลูก
โอ้ เทควันโดใช่ครับอ้าวโชว์
ไหนเทควันโดทำไง
นับด้วย
1 2 3 โอ้เก่ง
โอ้โห โอ้โห
โอ้เก่งมากสุดยอดและตัวคุณพ่อเองก็ใส่ใจสุขภาพอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ออกกำลังกายคือ
weight training ครับ
weight training ออกกำลังกายกับอาจารย์ต้น
ครับ กับอาจารย์ต้นด้วยครับ
ว้าวเป็น downline ของอาจารย์ต้นนั่นเองสังเกตว่าคุณพ่อเองก็ออกกำลังกายแบบนึงคือ weight training
ครับ
แล้วก็ออกกำลังกาย boot camp กับอาจารย์ต้น
bootcamp ครับ
และทางลูกก็เทควันโดนี่ก็ยิมนาสติก ไม่ได้เจอกันนะไม่สามารถออกกำลังกายเวลาเดียวกันได้ไม่ได้เจอกันจะดีกว่านี้ไหมครับถ้าเกิดวันนี้ออกกำลังกายร่วมกันพ่อก็ได้ลูกก็ได้แถมได้ความสัมพันธ์ด้วย
ใช่ ดีครับสนใจครับผม
สนใจไหมครับ วันนี้พี่ต้นจะดีไซน์แบบไหนครับ
คงดูเรื่องของพัฒนาการเขาก่อนนะครับสิ่งแรกก็คือว่าถ้าเด็กในวัยนี้คือ7ขวบถึง11ขวบเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นในเรื่องของเกมสนุกสนานมากกว่านะครับให้เขามีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว
ครับ
เพราะสมาธิก็ยังสั้นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรื่องของการใช้มืออะไรต่างๆพวกนี้นะฮะเข้ามานะครับกฎกติกาอาจจะไม่ต้องมากนะครับเรื่องพวกนั้น
และอย่าง11ขวบขึ้นไป
พวกนี้ก็มีเรื่องของกฎกติกาเข้ามาแล้วกีฬาเข้ามาแล้วเรื่องของทักษะของกีฬาเข้ามาได้
กีฬาละ โอเค คุณพ่ออยากได้ครับในส่วนไหนบ้าง
อยากได้ช่วง upper body ครับ
โอเคก็ตรงนั้นก็น่าอยู่แล้วก็คือทั้งส่วนบนส่วนล่างนะครับหน้าท้องแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการทรงตัว
ครับ
balance อะไรพวกนั้นด้วย
ว้าว
นะฮะ
โอเคพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมไหม
พร้อมไหมครับเด็กๆเยี่ยมเลยถ้าพร้อมแล้วออกกำลังกายกันเลยครับ
พร้อมค่ะ
ก่อนเริ่มต้นออกกำลังกายครับคุณผู้ชมครับเรามา warm up กันก่อน
ครับ
ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง
ครับ
ผมไม่เคยเห็นเด็ก warm up เลย
ใช่เพราะ
ผมเห็นเด็กมาถึงปุ๊บวิ่งผมวิ่งแบบกระจายเลยทำไมเด็กเขาถึงเก่งนะครับ
ใช่ เพราะจุดหนึ่งก็คือว่าส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เราอะเราจะอยู่กับที่ใช่ไหมเพราะงั้นเวลาที่เราจะทำอะไรปุ๊บมันต้องมีการเตือนกล้ามเนื้อให้มันรู้ว่าต้องใช้อะไรแต่เด็กอะส่วนใหญ่เด็กมันก็อยู่กับที่
ครับ โอ้เขาขยับตลอดอ๋อ
เด็กก็มีการเคลื่อนที่อยู่แล้ว เขามีการเคลื่อนที่อยู่แล้ว
เป็นแบบนี้นี่เองเข้าใจแล้วโอเค
<laughs> เพราะงั้น
warm up ก่อน
นะเราจะมาตีมือกันก่อนนะครับเคยตีมือไหม ไหนตีมือไงโอ้โหดีมากสองมือ ข้างล่างอะ นั่นแหละคราวนี้เดี๋ยวเราจะสลับตีมือกันตีกับคุณพ่อด้วยนะครับ
ยังไงครับยังไงพี่ต้น
ตีกับคุณปู่บ๊วยด้วยนะครับ
คุณลุงก็พอมั้ง คุณลุงก็พอมั้ง หนึ่งสองสาม
ตีมือดีมากตีคราวนี้เราตีข้างบนล่างก่อนใช่นั่นละนั่นละดีมาก
มาสองมือ เออ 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 เออ
ขวาซ้ายไหน
เออ เออ
ไปไหน
เออเออ
ไม่ถึงกันโดดยังไงโดดไงไม่ถึงโดดไง
เออ
ฮึบ
เออ อ๋อ
เอาละ โอเคคราวนี้เราวอร์มส่วนบนแล้ว
ต่อไปนี่คือ warm up แบบด้านไหนด้าน
คราวนี้เราจะมาส่วนของขาการเคลื่อนที่มากขึ้นนะครับง่ายๆนะครับให้คุณพ่อยืนนะครับ
ครับ
ครับ
ปีนเหยียบเท้าคุณพ่อผ่านมาเหยียบอาจารย์ก็ได้หรือจะเหยียบคุณลุงบ๊วย เหยียบเท้าครับ เอาละคราวนี้เราก็จะเดินไปพร้อมกันเดินไปทางไหนดีก้าวเท้าก้าวสลับไล่มานั่นละฮึบเคลื่อนที่หน่อยด้าน
เอา
อ๋อนี่ warm up นี่คือด้านล่างนะเนี่ยอ๋อ
ข้างหน่อยด้านข้างหน่อยด้านข้างหน่อยมา กลับมาด้านข้าง
จะตกอยู่แล้ว
โอ้ยคราวนี้แขนด้วยแขนเหยียดยืดไว้หน่อยแขนเราไปด้วยแขนเราไปด้วยพร้อม
ตรง
อ๋อ
ยางไปเคลื่อนที่แขนโอ้
โอ้เหมือนเต้นรำเนาะ
มา ใช่นั่นละอ้าวกลับไปข้างหลังอ้าวเดินไปข้างหน้าหน่อยคุณพ่อเดินมา
เอาหมุนตัวหมุนตัว
เดินเดินเดิน
หมุนตัวหมุนหมุน
ยกเท้ามา มามา อ้าวหมุนได้ยังเราหมุนบ้างเราหมุนบ้างโอ้ย
พี่ต้นครับ
ครับ
เมื่อกี้ผ่านไปแล้วคือใช้เวลามา 3-5 นาทีถ้าเรามาขยายชัดๆอธิบายวิทยาศาสตร์ครับว่าการที่เรา
ใช่ใช่ โอเค
warm up ในเรื่องของการตีมือเราได้อะไรครับ
ตีมือก็คือฝึกเรื่องของระบบสมองระบบประสาทการเคลื่อนที่ใช่
เด็ก ของเด็ก
ครับ
ให้มีการเรียนรู้ว่ามือนะครับขยับมือขวามือซ้ายอะไรต่างๆ บนล่างความคาดเดาใช่ไหมฮะต้องเหยียดแขนไปไกลขนาดไหนออกแรงขนาดไหนอะไรต่างๆใช่
นี่พัฒนาการเนี่ยเหมือนนี่ก็ต้องจัดการแล้วว่ายังไงสมมติอยู่มันก็ต้องโดดแล้วอ๋อ
ใช่ใช่ ใช่ใช่นะครับเพราะงั้นตรงนี้เขาก็จะเกิดการเรียนรู้โดยอัตโนมัติใช่ไหมค่อยๆฝึกเรียนรู้
เรื่องของการตัดสินใจด้วย
ใช่ครับ
ว้าวแล้วอย่างเดินนะครับขาเงี้ย
การเดินนั่นก็เป็นเหมือนกับกล้ามเนื้อมัดใหญ่ละอันที่หนึ่งเราต้องการให้มีความสัมพันธ์กับคุณพ่อมากขึ้นใช่ไหมก็มีการ
จับมือกัน
ขยับ จับมือการเคลื่อนที่ไปพร้อมกันนะครับแล้วก็อย่างนั้นถ้าตอนแรกถ้าเกิดเราจะบอกให้เขาเดินย่ำเองเขาก็เบื่อปกติให้เดินอยู่นั่นน่ะนี่ก็เหมือนกับทำกับคุณพ่อละใช่ไหมก้าวเคลื่อนที่ด้วยกันคุณพ่อยกเท้าเราดูอาจจะว่าเขาไม่ยกเท้าแต่จริงทุกครั้งที่คุณพ่อยกเนี่ยเขาก็ต้องมีการเคลื่อนที่หรือว่าการใช้กล้ามเนื้อส่วนต่างๆพวกนั้นไปด้วย
สัมผัสกัน เล็กๆน้อยๆเหล่านี้ครับเป็นการเติมพัฒนาการให้กับลูกเพิ่มความสัมพันธ์ด้วย
ใช่
กิจกรรมแรกที่เราจะออกกำลังกายกันคือ
น้องๆก็จะฝึกเรื่องของการทรงตัวนะครับส่วนคุณพ่อก็จะได้เรื่องของขานะครับการบริหารกล้ามเนื้อขา
ทำไมเราต้องเล่นขาก่อนเพราะอย่างที่บอกว่าขาเป็นกล้ามเนื้อมัดหลักกล้ามเนื้อใหญ่
ถือว่าเป็นมัดใหญ่มัดหลัก
หลักก็คือว่าเราควรจะออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก่อนค่อยไปมัดเล็ก
ครับ
โอเค
อันนี้เราก็ให้เริ่มจากคุณพ่อย่อนิดนึงเดี๋ยวจะให้ใครขึ้นก่อนดี
ครับ
ทำท่าสควอตนะครับพอ
ใครครับ
ขึ้น
ขึ้นขี่
แข็งแรงได้
มา
คอขี่คอ
สองคนเลยมั้ง
ขึ้น คอคุณพ่อได้ไหมปีนขึ้นมาฮึบ
พ่อป๊อกพ่อป๊อก
อ่า
ใช่แล้วค่ะ
ขี่คอพ่อป๊อก
จับไว้แน่นๆนะคะ
เด็กจะได้เลยครับอันนี้การทรงตัว
เอาละ ใช่ครับนะเด็กก็จะเกิดการทรงตัวนะครับนั่งทรงตัวคุณพ่อก็สามารถฝึกบริหารได้
เพราะฉะนั้น ว้าวพ่อท่าสควอตสวยมาก
นะครับ อ้าว
คุณป๊อกออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ว้าวท่าเธอได้เลยไม่ต้องปรับเลย
ข้างบนไหมครับ
อ้าวสลับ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 คนสลับคนลงมา
น้องป่านเป็นไงบ้างคะข้างบนเดี๋ยวถามน้องป่านก่อนข้างบนเป็นไงบ้างคะ
เสียว
พ่อป๊อกยืนก่อนพ่อป๊อกต่อไป
สลับพักก่อนสลับสลับ
น้องปีนโอ้โห
ปีนขึ้นโอ้โห
โอ้โห
นี่ยิมนาสติกเตะ
คล่องคล่อง
นี่นักยิมนักยิม
สูงเลย เป็นไงบ้างคะอากาศข้างบน
โอเค
ทำแบบนี้กี่เซตครับพี่ต้น
มันเหมือนกับคุณพ่อพยายามให้เล่นกับลูกมากกว่าเพราะงั้นเราอาจจะไม่ได้นับเป็นจำนวนครั้งก็จนกว่าเขารู้สึกว่าเบื่อปุ๊บเราก็อาจจะเปลี่ยนท่าทาง
กัน ครับ
แล้วไงอีกครับท่าสอง
ท่าสองเราก็มีถ่ายน้ำหนักเมื่อสักครู่ใช่ไหมถ่ายน้ำหนักเราโยกแล้วก็ถามว่าจริงๆก็ได้หมดนะครับอย่างเด็กๆถ้าเกิดยิ่งเป็นเด็กผู้ชายเป็นซูเปอร์แมนสิไปได้หมดโอ้ยเอาโยนแล้วนะโยนแล้วโอ้ยยัง
ซูเปอร์แมน
เราก็สามารถที่จะทำได้หมดนะตัวกล้ามเนื้อก็จะเปลี่ยนมาละจากขาแล้วก็อาจจะใช้ส่วนอื่นเพิ่มขึ้น
อ๋อ ลองดูน้องปิ่นลองบ้างค่ะลูก
ปิดมา
ให้ป๊อปป๊อปทำ มาแต่มือลงแต่มือลงนี่
เอาแตะมือแตะมือพี่ลุงบ๊วย
แต่มือลง
เออ
แต่มือลง
เออ
แต่มือลงอีก แต่มือลง
เล่นบ้างไหมคะ
นี่คือกล้ามเนื้อด้านล่าง
ใช่
ประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้
หลักๆจะได้อะไรครับพี่ต้น
คุณพ่อก็จะได้แน่นอนอยู่แล้วตัวขานะครับแล้วก็ถ้าเปลี่ยนท่าจากที่แบกปุ๊บเรามาใช้ส่วนพวกนี้ก็จะมีส่วนของไหล่ส่วนอกมากขึ้น
ครับ
นะครับคุณพ่อเหงื่อออกนะครับ
เหงื่อไหล เหงื่อไหล
ส่วนน้องๆนะครับพวกลูกก็คือเรามีความรู้สึกว่าเขาเหมือนกับเขาเล่นแต่จริงๆแล้วเขาได้หมดนะครับขึ้นมาอยู่ข้างบนเขาทรงตัวใช่ไหมนอนพวกนี้คือทุกครั้งที่เขาสนุกเนี่ยเขาก็จะมีการเกร็งตัวออกแรงมีการเคลื่อนที่ของเขาอยู่
ครับ ครับ
ครับ
ย้ำเลยนะครับว่าเด็กเวลาวัยนี้นะครับ0ถึง7หรือว่า7ถึง11เงี้ยคือความสนุกสนาน
พัฒนาการ
ครับ
ใช่ไหมลูก
ครับ
ใช่ใช่
โอเค ตามนั้นเลย กิจกรรมต่อไปนะครับเป็นกล้ามเนื้อส่วนบน upper body อย่างที่อยากได้
ส่วนบนนะครับส่วนอก ใช่
ครับ
เลยโอเค upper body กิจกรรมนี้คืออะไรครับพี่ต้น
แล้วก็ให้ทำท่าวิดพื้นดันพื้นนะครับ
วิดพื้น แล้วลูกครับ
น้องๆทำอะไรไหมเลยน่าเห็นไหมโดยอัตโนมัติเลย <laughs> ไม่ต้องบอกเลย <laughs> มา เอาละเอาละเห็นไหม
โอ้สั่น
โอ้
นี่หนักนะเนี่ย
นี่หนักนะสองคนนี้ค่อนข้างหนัก
สองนี่ถือว่าหนักเลยสัก10 ทีครับป๊อก
ลงก่อนลงก่อนหนึ่งคนโอ้โห
3 สัก10 ที พ่อไหวพ่อไหวพ่อไหวไหวคุณป๊อกไหวป่ะครับ
เห็นไหม
พอได้ครับ
5 8 9ถ้าเพิ่มสนุกมากกว่านั้นครับ
เราเคลื่อนที่หน่อยสิ
เคลื่อนไหวทำไงพี่ต้น
ครับ เคลื่อนไหวอ้าว
พี่ต้นทำท่าให้ดูหน่อยคุณป๊อก
พร้อมยัง นะเราก็เคลื่อนที่ใช่ไหมเคลื่อนที่ไปข้างหน้าบ้างได้เคลื่อนที่ไปด้านข้างบ้างได้ โอ้ยเอ็นเอ็นเอ็น
ต่อไป
โอ้โห
แล้วแต่คุณป๊อกเลยเดี๋ยววันนี้จะให้คุณพ่อเล่นเป็นอะไรลูก
เอามา เต่าต้มเตี้ยม
เต่าต้มเตี้ยมโอเคเอาขึ้นเต่าต้มเตี้ยมนึกไว้นะลูกอย่าให้พ่อเป็นไร
เต่าต้มเตี้ยมนะเต่า
เต่าต้มเตี้ยมต้องกล้อง
มา ไปไหนดีไปด้านหน้าเปล่า
ยังไงครับ เต่าต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมช้าๆเต่าต้มคุณป๊อกครับเต่าต้มเตี้ยมช้าๆครับเวลาขึ้นช้าๆลงช้าๆย่อหน่อยเต่าต้มเตี้ยม
ไอ้เต่านี่เดินถอยหลังได้ไหมอ่ะเต่าอ่ะ โอ
โอเคได้เลย
้
คุณป๊อกเป็นไงบ้างครับเต่า
โอ้
โอ้
ดูสภาพ
ดูคุณพ่อเหงื่อ ดูเหงื่อคุณพ่อ
ความรู้สึกเป็นไงคุณป๊อกเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่เราเป็นเต่า
โอ้เหนื่อยมากครับ
เหนื่อยอันไหนมากสุด
มันต้องใช้แรงมันใช้แรงต้าน ต้องเกร็งกล้ามเนื้อครับ
ความรู้สึกการออกกำลังกายกับลูกตอนนี้ที่เราได้กล้ามเนื้อส่วนบนด้วย upper body ด้านอกด้วย
ครับ
กับการไปเล่นฟิตเนสแตกต่างกันยังไงครับตอนนี้
มันได้ความปฏิสัมพันธ์กับลูกครับ
อ่าฮะ
ได้มีความสัมพันธ์กับลูกได้พูดคุยกันได้กอด
ฟิตเนสเหนื่อยขนาดนี้ไหมครับอยากรู้
<laughs> ไม่เท่านี้ครับ
เพราะอะไรรู้ไหมครับคุณผู้ชมครับเพราะเวลาเรามีลูกอยู่ข้างหลังความรับผิดชอบของคนเป็นพ่อ
เพราะเราก็ห่วง
ฟิตเนสเราทิ้งได้เวทเราทิ้งเหนื่อยก็ทิ้งลูกทิ้งไม่ได้ ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ไปกิจกรรมต่อไปเลย
โอเคกิจกรรมตรงนี้ก็คล้ายกับปีนป่ายชอบปีนต้นไม้ไหมคะ ชอบไหมคะ
แต่ปีนไม่เป็นอ่ะ
ปีนไม่เป็นเหรอเอาละวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะให้มาหัดปีนต้นไม้ เราหาต้นไม้ใกล้ๆหน่อยได้ไหม
นี่ไงแขนนี่ไง
อ้าวนี่ละกิ่งไม้เลยเอาละมาเลยนะลองปีนกัน
อ้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณลุงเป็นพ่อมดสาบคุณพ่อเป็นต้นไม้ก่อนความสุดเป็นต้นไม้เพียง
หน่อยสิอยากปีนยังไง อ้าวไปแล้ว
พ่อขยับไม่ได้แล้วนะครับ
เอาละต้องปีนนะฮะปีนยังไงดีปีนยังไงดี
ในขณะที่ลูกปีนไปพ่อที่ได้นะครับกล้ามเนื้อคือหัวไหล่นะครับ
ใช่หมดเลยนะครับ
แล้วได้หน้าอกด้วยนะครับเพื่อให้ดึง
แก ลำตัวก็ต้องพยายามประคอง
แกนลำตัวเอาสลับกันเพื่อกล้ามเนื้อจะได้เท่ากัน
ใช่ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนข้างมาเปลี่ยนข้าง
ไปลูก น้องปิ่นฝั่งนู้นลูก
มีอีกข้างหนึ่ง
ปีนอีกข้างหนึ่ง หนึ่ง
อ่ะน้องป่านโหนอย่างเดียว
หัวอย่างเดียวค่ะหัวอย่างเดียวค่ะ
ผลเลยผมทำให้
โอ้โห
ถ้ามีคนอยู่ใกล้จะดีมากเพราะเหงื่อนี่เหงื่อไหลนะคุณผู้ชม
โอ้โห โอ้โห
อ่า
แล้ววิธีการของน้องป่านที่เขารู้ว่าเหงื่อไหลเขาหยุดไม่ได้เขาเอาขาล็อกเลย
อืมมันเป็นอัตโนมัติ
การตัดสินใจอัตโนมัตินี่เห็นเลยว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าน้องป่าน
อัตโนมัติ การเรียนรู้ของเขาไงการเรียนรู้
น้องปิ่นดีมากขออภัยค่ะน้องปิ่นดีมากเลย
ครับ ครับ
ดีมากเพราะว่าสิ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับคือเด็กจะได้จากการลงมือทำ
ใช่
ถ้าดูอย่างเดียวเหมือนที่เราดูเด็กดูทีวีเด็กดูมือถือเด็กดูคอมพิวเตอร์เด็กจะไม่มีประสบการณ์ตรง
อืม
อันนี้ก็จะมีประสบการณ์ตรงปุ๊บสมองเรายอดเยี่ยมสมองมันทำงานปุ๊บเขาประมวลเรียบร้อยแล้วเอ้ยทำลื่นทำไงดิล็อกขาเลยมันลื่นแน่นอน
อืมจะได้ไม่ตกอืม
ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก
ใช่ไหมครับ
หัวไหล่เป็นไงบ้างครับคุณป๊อก
ตึงมากครับ
ตึงมากแตกต่างจากยกเหล็กในฟิตเนสไหมครับ
ในฟิตเนสเราไม่ต้องระวังลูกไงครับเรายกไปได้เรื่อยๆใช่ไหมครับเหนื่อยเราก็ทิ้งแต่ลูกเราทิ้งไม่ได้ครับ เราต้องคอยเก่งเก่งแล้วถ้าเราไม่ไหวเราต้องค่อยๆลด
อย่างนี้มีกล้ามเนื้อส่วนไหนบ้างครับพี่ต้น
อืม ใช่ก็หมดเลยนะครับตั้งแต่อกจริงๆอกก็ช่วยเพราะว่า
ครับ
ใช่ใช่
เวลาที่
มันยึดหมดเลย
ทำงานใช่มันก็ทำงานหมดนะครับแกนลำตัวขานั่นหมดแล้วก็ถ้าเราสังเกตก็คือเวลาที่เราเล่นฟิตเนสเนี่ยการที่เล่นเนี่ยคือเราเฉพาะเจาะจง
ครับ
ซึ่งบางทีมันเหมือนกับเป็นการพัฒนากล้ามเนื้อแต่บางทีมันไม่ใช่พัฒนาในเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันแต่เนี่ยมันเหมือนกับเวลาเราใช้จริงๆมันเป็นแบบเนี้ยเราต้องออกแรงอย่างเงี้ยมันต้องใช้แบบนี้เพราะงั้นมันจะค่อนข้างสอดคล้องกับในเรื่องของ
ครับ อ่า
functional หรือว่าที่เราต้องใช้จริงๆใช่
มันมีข้อต่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่หลายๆอย่าง
มันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อขยับเนี่ยมันมีข้อต่อล็อกเลิกท่าขึ้นลงซ้ายขวาอีกว้าวสุดยอดไหมครับ
ใช่ อ่าฮะ ใช่เพราะงั้นพวกนี้ก็จะถือว่าพัฒนาหมดนะครับแล้วอย่างน้องๆน้องๆก็จะเป็นพัฒนาการในเรื่องของการเรียนรู้เขานะเพราะเขารู้ว่าเอ้ยอย่างนี้นะเออต้องหมดแรงแน่เลยต้องลื่นตกแน่เลยเออเขาจะทำยังไงใช่ไหมการใช้กล้ามเนื้อต่างๆส่วนต่างๆส่วนนิ้วส่วนมือส่วนเท้าเข้ามาช่วย
จริงไหมครับพี่ต้นที่เขาบอกว่าเด็กเนี่ยถ้าเกิดเรา ยิ่งเขาใช้สมมติเขาใช้มือใช้นิ้วเยอะๆเด็กเขาถึงมีงานปั้นเด็กที่ใช้เกาะคือใช้นิ้วใช้มือฝั่งซ้าย
อือฮึ อ่า ปีนปีนอ่า
พัฒนาสมองด้านขวามือฝั่งขวาพัฒนาสมองด้านซ้ายจริงไหมครับ
อ่าใช่ ใช่ใช่ ไอ้นั่นคือหลักตามหลักการเลยนะฮะตามหลักการ
เหรอ ว้าวสุดยอดเลยและสิ่งที่ผมเห็นนะครับคุณผู้ชมผมได้เห็นพัฒนาทางอารมณ์
อือฮึ อืม
ของน้องป่านน้องป่านจะเป็นห่วงคุณพ่อ
อืม
เขาจะรู้แล้วอันนี้รู้แล้วลูกรักพ่อแต่พอคุณพ่อบอกให้เข้าใจว่าอันนี้ไม่เป็นไรนะป๊าออกกำลังกายเขาจะเริ่ม
เออ
อ่า
ไม่งั้นเขาจะแบบไม่กล้าทำอะไรเลย
ไม่กล้าทำ
อืม
กิจกรรมต่อไป
โอเคเราจะให้คุณพ่อทำแพลงนะครับทำเป็นท่อนไม้นะครับ ท่อนไม้นะครับทำเป็นท่อนไม้
เอาศอกลงมั้ง
นะครับแล้วก็ เราจะให้กระโดดข้ามคุณพ่อไหวไหมหนึ่งสองสามฮึบ ลองโดดเองสิคะโดด สลับกันก่อนสลับก่อนโอ้โหดีมากฮึบ
ไปโดดครับ ฮึบ
ใช่ นั่นละโอเคคราวนี้เราไม่
เอ๊ะทำไมท่อนไม้มันสั่นๆนะครับ
เฮ้ยทำไมสั่นน่ะ
โทรศัพท์เข้าครับพี่
ไหนลอง เรามาช่วยผลักท่อนไม้หน่อยจะให้ต้นไม้กลิ้งนิดนึงโอ้ผลักหน่อยผลักหน่อยโอ้ยกลิ้งหน่อยกลิ้งหน่อยโอ้ไม่ยอมกลิ้งเลยต้นไม้ต้นไม้ยอมกลิ้ง
เอามาผลักคนละด้านผลักคนละด้านผลักคนละด้าน
ไป
ผลักคนละด้าน
อย่าแกล้งพ่อหนู
ผลักเอา
ไม่ให้หนูหยุด
กระโดดไปกระโดดไปกระโดดอีกกระโดดอีกมาแล้ว
เอากระโดดสลับกระโดด ปึ๊บมาโดดแล้ววิ่งต่อมาวิ่งต่อมากลับมาฝั่งนี้
ว้าว ปีนไปโดดด้านโน้น
มาปึ๊บมาไปเร็ว
ไป
โอ้
อ้าว
หมดแรงแล้วหมดแรงแล้วหมดแรงแล้ว
คุณพ่อ ได้เต็มเต็มได้เต็มเต็มนี่ปีนคุณป๊อกครับต่อไปนี้คุณต้องใช้กล้ามท้องที่แข็งแรงมากนะคุณป๊อก
โอ้ มาครับ
หนึ่ง
โอ้โห
สองไปเลยลูก
ปีนท่อนไม้อยู่ปีนท่อนไม้อยู่ท่อนไม้อยู่โอ้โห
ไป ปีนทำไมอ่านเสร็จแล้วพอถึงตรงนี้กระโดดลงกระโดดลง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอเคต่อไปลูกมาแล้วได้จริง
ลองซิได้ไหมคะอ่ะช่วยประคองค่ะ
ทำไมเจ๊ไม่เดินแบบนี้ก็ได้เนี่ย
ช่วยประคองช่วยประคอง
โอเค
มาช่วยประคองช่วยประคองมาโอ้โห
อ่าฮะมา โอเค
แล้ว
โอ้
โอเค
ก็นั่งแล้วก็
โอเคเรียบร้อยปรบมือ
โอ้โห
เป็นไงครับคุณป๊อกโผล่เมื่อกี้ลงไปปุ๊บน้ำรั่วเลยทีเดียว
น้ำ
ลุงทำน้ำรั่ว
ท้องแข็งแล้วครับ
พี่ต้นครับ
ครับผม
รู้แน่ๆว่าแพงกี้เมื่อกี้คุณพ่อบอกโอ้ปวดมากเลยครับท้องและลูกกระโดดได้อะไรครับ
ในเรื่องของการกระโดดก็คือเรื่องพัฒนาการการเคลื่อนไหวนะครับเพราะว่าถ้าเราดูเด็กเนี่ยเด็กก็จะเริ่มจากการคลานใช่ไหมคลานเดินวิ่งกระโดดซึ่งการกระโดดก็เป็นการปูพื้นฐานจากพัฒนาการที่เขาต้องมาจากคลานจากเดินจากวิ่งมันก็เป็นหนึ่งในพัฒนาการเหมือนกันเราจะได้ดูว่าเขามีการพัฒนาการแค่ไหนนะครับในเรื่องการกระโดดเวลาที่เขากระโดดเนี่ยมันจะเป็นการเขาเรียกว่าไอ้ตัวกล้ามเนื้อหรืออะไรต่างๆมันก็จะเกิดการเรียนรู้นะครับว่าเขาต้องขนาดนี้คาดเดาว่าต้องกระโดดความสูงเท่าไหร่ต้องออกแรงเท่าไหร่เวลาจะลงเนี่ยเขาต้องมาคาดเดาอีกว่าต้องรับน้ำหนักเท่าไหร่อะไรต่างๆเพราะงั้นมันจะมีเรื่องของใช่ตัวเขาเองก็จะมีเรื่องของพวกนี้ที่มีพัฒนาการด้วยใช่
ตัวเขาเองใช่ไหม พี่ต้นครับอย่างนี้เราสามารถเพิ่มกติกาเป็นการแข่งขันได้ไหมครับ
ได้ครับแต่จริงๆแล้วอย่างเด็กเนี่ยส่วนใหญ่แล้วอาจารย์จะไม่ค่อยอยากให้เขาเหมือนกับแข่งขันด้วยความที่เหมือนกับมุ่งมั่นมากจะให้รู้สึกว่าเหมือนกับเป็นลักษณะของการเป็นเกมอะไรพวกนี้มากกว่า
อย่าไปเน้นแพ้ชนะ
ใช่ใช่เพราะงั้นบางทีก็จะมีความรู้สึกว่ามันทำให้ไปสร้างความเครียดให้กับเด็กนะ
แพ้ชนะเด็กจะแพ้ไม่เล่นดีกว่า
ใช่ใช่ให้เขารู้สึกว่าสนุก
นี่คือเรียบร้อยครับพี่ต้น
ใช่ครับ
หลักๆประมาณนี้เราสรุปเราได้กล้ามเนื้ออะไรบ้างครับวันนี้
ครับแต่ ก็ ของเด็กนี่ก็คือเป็นเรื่องของพัฒนาการแต่ก็ของเด็กก็ยังมีข้อควรระวังนะครับอันที่หนึ่งก็คือเนื่องจากว่าเขาเป็นเด็กเล็กถือว่าเด็กเล็กนะครับ7 ขวบนะครับในส่วนของความแข็งแรงความพร้อมร่างกายเนี่ยมันยังอาจจะยังไม่สมบูรณ์เต็มที่เพราะงั้นบางอย่างกิจกรรมบางอย่างเราก็ต้องระมัดระวังตัวนั้นเหมือนกัน
อย่างเช่นเรื่องของการยื้อเรื่องที่มาขี่หลังเราระวังเขาจะตกฟาดเฟิร์ได้เพราะว่าเวลาเขาสนุกแล้วเขาจะไม่ค่อยระวังตัวเอง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ผู้ใหญ่ต้องควรระวัง
ใช่อันที่สองก็คือในเรื่องของเด็กเนี่ยเรื่องของการระบายความร้อนนะครับแล้วเราจะเห็นว่าการระบายความร้อนเขาอาจจะยังไม่ดีเท่าผู้ใหญ่เพราะงั้นสักพักปุ๊บเราอาจจะต้องจิบน้ำนะมีน้ำอยู่ใกล้ๆหรือในที่ที่มีอากาศเย็นอย่างเงี้ยจะโอเคกับเขา
ครับ ครับว้าว
นะครับพยายามอย่าให้เขาไปอยู่ตากแดดนานหรือว่าถ้าตากแดดนานก็ต้องมีเรื่องของน้ำอะไรต่างๆอันที่สามก็คือในเรื่องของตัวโครงสร้างสรีระของเขาเนี่ยคือเขาก็อยู่ในช่วงของการเจริญเติบโตเพราะงั้นถ้าเกิดให้เขาไปต้องแบกภาระหรือว่าต้องรับน้ำหนักอะไรที่มันกดลงมากๆมันอาจจะมีผลกับในเรื่องของความสูงของเขาเพราะงั้นตรงนี้ก็ต้องระวังในเรื่องของกิจกรรมอะไรที่ต้องไปให้เขาแบกหรือต้องแบกรับมากๆในจุดพวกนั้น
เหมือนกดระดับแนวอย่างนี้ไม่ควร สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับคุณผู้ชมครับก็คือว่านี่เขาเด็กผู้หญิงเหมือนกันเล่นด้วยกันได้แต่ถ้าเกิดลูกเป็นลูกชายลูกหญิงล่ะ
อ่า อืม
แล้วปกติเขาไม่เล่นด้วยกันเพราะว่าเขามีตุ๊กตาเขามีของเล่นคนละแบบถ้าเอากีฬามาเล่น
อ่า อ่า อ่า
เขาสามารถเล่นด้วยกันได้ด้วยใช่ไหมพี่ต้น
สอดคล้องกัน ได้เขาสามารถได้ไปสอดคล้องกันได้แต่เราก็อาจจะต้องดูให้ปรับเข้าอย่างเช่นว่าแทนที่ปกติอย่างผู้ชายเนี่ยผู้ชายก็จะแบบบางทีเล่นปุ๊บก็จะไม่ค่อยมองผู้หญิงเอ้ยผู้หญิงนะไม่ต้องมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ให้สลับกันนะแต่ผู้ชายอาจจะ2รอบผู้หญิงรอบนึงนะ
เออ เออ เออ
ผู้หญิงต้องพักมากกว่าหน่อยนิดนึงเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเราจะเหนื่อยเร็วกว่าอะไรเงี้ยเราก็พยายามให้เหตุผลเขาอะไรต่าง
อ่าอ่า แต่อย่างน้อยก็จะมีความสัมพันธ์ระหว่างพี่กับน้อง
ใช่ใช่
แล้วนอกจากพ่อลูกแล้วก็ยังพี่กับน้องได้ด้วย
ใช่
คุณป๊อกได้อะไรบ้างครับวันนี้
ก็ได้กิจกรรมทางเลือกเพิ่มอีกหนึ่งทางครับในการออกกำลังกายครับนอกจากที่จะไปเวทในยิมครับ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วลูกก็จะได้ออกกำลังกายไปกับเราด้วย
ว้าวได้ความสัมพันธ์เนาะ
ใช่ครับ
จะเห็นได้ว่ากิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งลูกก็กอดพ่อบ้างกระโดดใส่สิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นลูกไม่เคยไม่ไว้ใจพ่อแม่
ใช่
ไม่ว่าจะสูงให้เขาโดดใส่เลยได้เพิ่มความไว้ใจคือแบบนั่นคือหัวใจนั่นคือความรักจริงแล้วก็ได้มีการสัมผัสกันได้มีความรักและที่สำคัญครับเวลาคุณพ่อคุณแม่ออกกำลังกายนะครับลูกก็จะได้เห็นด้วยลูกเขามองพ่อแม่เป็นต้นแบบพี่ต้นอยากจะฝากอะไรครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงพัฒนาการของเด็กนะครับช่วงนี้เป็น ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีเวลาสลับเวลานิดนึงอาจจะให้เวลากับเขานะครับเพราะช่วงนี้จะเป็นเวลาที่เด็กเขาต้องการเรานะครับดูแลนั่นเขาพออีกช่วงหนึ่งนะคราวนี้เขาจะเริ่มเปลี่ยนแล้วไปอยากอยู่กับเพื่อนอยากอยู่กับสังคมอะไรต่าง
ช่วงวัยรุ่นจะไม่ต้องการแล้วครับ
ใช่ใช่แต่ช่วงนี้นะช่วงนี้เขาต้องการเราเพราะงั้นตรงนี้เราอาจจะให้เวลากับเขานะครับมีกิจกรรมร่วมกันตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับฝากไว้
ใช่ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ขอบคุณน้องปิ่น
ขอบคุณครับ
น้องป่านมาร์กนะคะที่มากับลุงต้นแล้วก็ปู่บวยขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วเราก็ต้องขอบคุณวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬามหาวิทยาลัยมหิดลที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายตาม Healthy Friday ครับสามารถดูรายการของเราย้อนหลังได้เท่าที่คุณผู้ชมต้องการทาง YouTube Mahidol Channel หรือว่า www.mahidolchannel หรือว่าทาง Facebook Mahidol Channel วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนครับติดตามสัปดาห์หน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ